อากาเห็นกูไหมอากา
กูจะสร้าง
ฮะ
ก็อย่าลืมที่จะ
เห็นกูไหม
กดไลค์กดแชร์กด dislike เอ้ย
บนหัวมึงอากา
เออเห็นอยู่
มึงไปทำอะไรตรงนู้นวะน่ะ กูขึ้นมาได้ยังไงโอเคมากูสร้างแล้ว
ไม่ไม่รู้กูทำบั๊กอะไรไม่รู้กูวิ่งอยู่ข้างบนนี้
เข้ามา เข้ามา baby เข้ามา baby เข้ามาเข้ามา come on come on baby ไม่ต้อง ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์โอ้ baby แล้วกูก็จะ
หยุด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 เลยมึงหยุดเลยมึง
chapter 1เกมนี้มีไฟกระพริบและไฟกระโดดร่ม What the fuck is that the ไฟกระโดดร่ม
ยังไอสัตว์ใจเย็น
โอ้บัดดี้โอ้กูเจอผีแล้วกูวิ่ง Help Help me H H E L P Help แล้วเราก็จำได้แล้วไงว่ามันไปเอากุญแจตรงไหน ขอบคุณพระเจ้า อันนี้ประตูอะไรวะ เปิดไม่ได้
มันไม่มี มันเปิดไม่ได้เลยต่างหากอากาอากาอากามานี่มานี่อากาอากา
มันจะเกย์อะไรกันอีกพวกเนี้ย
อะไร
ไม่พลอยพลอยมึงรู้ทางไปคนเดียวกูไม่รู้ เดี๋ยวกูไปรอหน้าประตูมึงไปเลยคนเดียว
ไอ้เพื่อนเหี้ย เอาเป็นว่ากูไปคนเดียวก็ได้
อากาอากามึงยืนอยู่ตรงนี้ดิแล้วก็ตอนมันเปิดมามึงก็ใจเนี้ย
โอ้ shit เจอกุญแจแล้วตอนนี้ฉันเปิดประตูได้แล้ว
เอออย่างนั้นแหละเออ
Oh my god Oh my god damn พวกมึงจ้องจะเล่นกูใช่ไหมกูรู้
เออ
พวกมึงวางแผนชั่วร้ายที่จะหักคอและปาดคอกูแล้วยัดลงน้ำใช่ไหมกูรู้ มึงปิดประตูทำไม ไม่ตกใจอ่ะ กูควรจะแบบ
อู้ไม่หนุกเลยอู้
โอ้พระเจ้า
ไม่หนุกเลยอู้
อย่างงี้ปะ
ไม่หนุกเลยอู้
คนอะไรอ่ะ
เอามีอะไรอ่ะ
มาเราไปเจอต้นซากุระต้นเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าแม่สีอร่อยมากขอบคุณ
อย่าขายของดิน้องเขาไม่ได้จ่าย
นี่ไงตู้แทงน้ำอะไรวะเนี่ย Cool
I don't care
drink cool drink น้ำเย็นเหรอ มึงขายน้ำเย็นแล้วมึงเป็นกระปุกแบบนี้เหรอ Cool
I don't care speed run
drink อ้าวไม่รอกูเลยไอ้เพื่อนชั่ว กูว่าแล้วใครเจอ jump scare สมน้ำหน้ามัน โอ้ shit ตกใจ เล่นกี่รอบก็ตกใจ hello world คุณผู้หญิงไม่เป็นไรนะคุณผู้หญิง เสียงดังเกินหาลังเทือกระเดะแล้วมึงก็ไม่รอกูกันสักคน ขอบคุณพระเจ้านี่แหละคำว่าเพื่อน มึงกลัวลิขสิทธิ์ทำไมวะ กูก็ไม่กลัวเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็สิ
กูไม่กลัวผี
โอ้ย
แต่กูกลัวเสียงมันดังเกินกูตกใจเปรต
ไม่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 คนส่วนไม่คนส่วนใหญ่มันรู้เว้ยแต่มันตกใจตอนเสียง jump scare แหละเพราะเสียงแม่งดังเว้ย
เสียงมันดังเกินอ่ะ จริงๆวันนี้กูเพิ่งกินพริกคนคิงไปอ่ะนะ อร่อยมากด้วย
ถุย กระทะไอ้สัส
<laughs> ถ้าถามว่าพริกคนคิงคืออะไร ขึ้นมาให้แหละ
มันคือยี่ห้อกระทะชนิดหนึ่ง ที่ไม่มีอยู่จริงบนโลก
เฮ้ยกูตกใจ
ไม่ มึ
มันกะจะให้กูเดินมาก่อนเว้ยแล้วมันก็จะแบบว้ามาเว้ยไอเนี่ยมันเลวซาม
ไม่ มึงอย่าลืมว่ากูเล่นในไหนแล้วใน แล้วที่กูเล่นมือถืออ่ะแล้วมันจะเดินช้ากว่าในคอมเพราะในคอมมันลื่นแล้วในมือถือมันออกกระตุกกระตุกนิดนึง
นั่นแหละก็รีบๆเดินมา กูเห็นไอ้เป็ดแล้วเนี่ยดูมัน หน้าตาสุดอีปิด ประตูแม่งเหี้ย
พลอยมึงไปเอากุญแจดิมึงจำกุญแจได้อยู่อ่ะ
หมันไส้ ไม่กูรอมึงอ่ะ กูรอมึงอ่ะมึงไม่มากูไม่ไปเราต้องไปกันสามคนมันจะไม่บันเทิงไว้ถ้าไม่มีมึงอ่ะมึงเดินมาเร็วไอ้สัส เออปิดประตูไว้ เออก็ไอ้เหี้ยอาก้าเข้ามา ไอ้ควาย มันมาแล้วเห็นไหมน่ะ
อุ้ยแรงไปอ่ะ
มาเกื้อมา อย่า อ่ะเข้ามาเข้ามา <laughs> อะไรของกูละปะเราจะไปเอากุญแจก่อนนะทุกคน นะทุกคน
รอด้วยนะ
นะทุกคนไปเอากุญแจก่อนนะฮะไปทางไหนไม่รู้ลืม
รีบเหรอ
ไม่รู้ลืมแต่คือวิ่งมาแล้วไง ไอ้ห่านเป็ด
ครับ
นี่ก็จะมี
กลับมางั้นมึงกลับมา
เจอกุญแจแล้ว
อ๋อ
แล้วคือไงมันไม่วิ่งตามเรามาใช่ไหมเอ้ยเสียงหัวใจระวัง เสียงโคตรใกล้อ่ะผีอยู่โคตรใกล้อ่ะ ไปได้ยังน่ะไป มาแล้ว อากาศกูทิ้งมันไว้ จ้ะกูเอากุญแจเสร็จแล้วได้เวลาบันเทิงไป
เดี๋ยวพึ่งมานะ ไปไปพร้อมละไป
ไป
ยับหัวใจ
หัวใจเต้นแล้วก็ตึกแล้วก็ตักหมายความว่าไงวะ เฮ้ยผีผีผี ผีเปล่าเฮ้ยไม่มันอยู่ทางนี้ เสียงโคตรใกล้อ่ะ เนี่ยรูปภาพ เราก็จะอ้อมไปอีกฝั่ง กูกลัวเนี่ยกูพูดจากใจเลย
เรียกเสียงหัวใจมาอีกแล้ว
กลัวกลัว
มันมาแล้ว
กลัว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 
มานี้มานี้มานี้มาทางนี้ดีกว่า กล้ากล้ามาทางนี้
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
มานี่มานี่ มานี่มานี่
รอด้วยรอด้วย
กูว่าทางนี้มันก็ไปได้เหมือนกัน
2,000 years later.
อุ้ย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  กูวิ่งมาก่อนเพื่อนเลยมาทางนี้ดีกว่ากูว่าทางนี้ใกล้กว่าวะ มานี่มาวิ่งมา ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้ชิบหายเลย ทางนี้ดีกว่า เสียงโคตรน่ากลัว
กีมันสปาวแคมป์อ่ะ
เออมันแคมป์อ่ะผีเวร ผีเปรต เสียงไกลเกินน้อง มึงวิ่งกับกูป่ะมึงวิ่งกับกูป่ะเสียงชีวิตไหมวิ่งตามกูมาอุ้ย
เสียงวิ่ง เอาดิเอาดิ
น่ะ
มันไปทางนู้นละไปหนึ่ง
เห็นไหมมันเดินผ่านแล้วเว้ยกูไม่ได้สนใจเว้ย
สองสาม
เอาไปกันหมดเลยกูวางโทรศัพท์แป๊บเดียว
กูมาแล้วกูมาแกูมาแล้วโอล
ไอสัตว์กูวางโทรศัพท์กินน้ำแป๊บเดียว
ี วิ่งแบบจูนวิ่งแบบพี่จูนวิ่ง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 แบบพี่จูนบอดี้สแลมเลยบอดี้สแลม speedrun
ใครไปเกาะใครไปถึงก่อนให้คนนั้นไปคุยกับ NPC รอเลยนะ
ไม่คุยอ่ะมึงไปก่อนดิ อ่ะแล้วมึงวิ่งกลับทำไมวะ โอ้นี่กูเจอ
ไอ้เกอร์พูด
NPC แล้ว NPC น่ารักจังเลยใส่ชุดขาว
แป๊บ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 ปล่อยปล่อยปล่อย
ไหนอะอยาก
มาดู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าปล่อยปล่อยอย่าเพิ่ง
NPC มาดู NPC NPC มึงเห็นไหมนะมึงเห็นไหมนะน่ารักมากเลยเดินเข้าไปใกล้ดิ
นี่แหละไอ้อาการที่กูบอก
ไม่ เออที่มึงบอก
โอ้สวัสดีคุณผู้หญิงโอ้สวัสดีครับผมเบกริวสวัสดีครับ
โอ้ยชิตเป็ด กูตกใจเสียง
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะจีขอใส่เสื้อแป๊บ
ฉันไม่เคยเห็นหน้าคุณมาก่อนเลยกูก็ไม่เคยเห็นหน้ามึงเหมือนกันเนี่ยกูมาอยู่ที่นี่ได้ไงกูยังไม่รู้เลย กดไงต่อที่ก่อเออ ไม่เห็นไปที่กู
มาใส่เสื้อ
ดีโปรดระวังรอบๆที่นี่พี่ชายของฉันเมื่อเร็วนี้เข้าสู่เมืองแล้วเขายังไม่ได้กลับมาตั้งแต่ ฉันไม่รู้ว่าสามารถอยู่ที่นี่ได้อีกนานแค่ไหนเธออาจจะดูเราอยู่แล้วเท่าที่ฉันพูด
อ่าก้ามึงยังจำได้อยู่ใช่ไหม
ถ้าคุณเห็นผู้หญิงที่เล่นอีวะมันสายไปแล้วเออนั่นแหละสายไปแล้ว ผู้หญิงที่เล่นอีวะ นี่อะไรเนี่ย I see you ฉันเห็นคุณ Oh my god น่ากลัวแดม เรามาเราจะ speedrun กันเถอะ ไป
อย่าง ที่สำคัญที่สุดพวกมึงห้ามหนีกูเด็ดขาด
มา ขอเพิ่มมานาตัวนี้ก่อน แล้วก็รีบไปเลยนะ1 2 3แดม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  แรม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  Oh my god เห็นไหมมันเดินได้มึงเห็นไหมน่ะ เฮ้ยโอ้ย
เออเห็นอยู่
คุณผู้หญิงคุณโอ้ไม่นะ
ไอ้เกือ เกือมันเดินเกือมันมา
ไอ้เกิร์มันโดนผีเซ็ตโย สงสารคุณผู้หญิงคนนี้สงสารที่หาย สงสาร
เอ้ยคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงกลัวเป็นเพลบอยเหรอ
สงสารสงสาร
<laughs>
คือผู้หญิงพวกเป็นเฮลลูบอยหวานชื่นรื่นรมจริงๆมันจะมี
ไป
เพิ่มมานาก่อนใจเย็น
อะไร เราเพิ่มมานานแล้วเราก็วิ่งตัดไปเลยนะ มา
อืม
1 2 3ไปละกูสน
อย่าเพิ่งตัด
โอ้ my god โอ้ my god damn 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 อันนี้เดินแน่เดินเดินเดินแน่เดินเดินกูโอ้โหมันเยอะ มันลูกปั้น
ไม่จีมา
แล้วลูกปั้นอย่างเยอะแล้วมันอาจจะหมดอ่ะ แล้วมันอาจจะหมดแล้วลูกปั้นอย่างเยอะเอ้ย
มันเดินว่ะ ไอ้เหี้ยมาหมดแล้วกูต้องหยุดรอไอ้ผีเปรตนี่
รอมาก่อนรอด้วย
มาเดี๋ยวเพิ่งจีเราด้วย
มาวิ่งมาข้างหน้ามือแต่มันอยู่แสนไกล มาแหละ
ถึงละไอ้เกอร์อะ
จักมัน
แป๊บแป๊บแป๊บอย่าเพิ่งไอสัตว์รีบก่อนเหรอ
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใดนั่นไงพี่เกอร์เขาเดินมาแล้วทุกคน ดันไปดิดันยังไงอะ
กดไอ้สัตว์
อะไรอ กูก็โง่ชิบหายอันนี้มีลูกปั้นไหมเนี่ย นี่กูว่า นั่นไงนั่นไงเสียง
หวัดดีคุณผู้หญิงลงมาหาผม้นี้มาต่อยกับผม
โอ น่ากลัวมากเดม
เมื่อกี้มีใครสังเกตอะไรตรงหน้าต่างไหม
เออนั่นแหละเห็นอยู่ตัวสูงสูง
เห็น
อันนี้มันต้องว้าไปทีละคนนะ
เอา
มันคืออะไรอ่ะไปทางไหนไปตรงไปเหรอ มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องคุยกับ NPC หรอกไปเลย
อุ้ย
เว้ยตกใจหมด
แล้วทำไมกูโดน jump scare คนเดียววะเนี่ย
คุณ
กูก็โดนเว้ยกูก็โดน
ตกใจโอ้โหใจเกือบหลุดจากปอดอะ
เดี๋ยวใจมันไม่ได้อยู่ในปอดเลย
ขอโทษได้ปะล่ะ
มา
เดี๋ยว
ถึงเวลาพลอย
อุ้ยนั่นกูว่าแล้
จ้าเอ๋คุณผู้หญิง
วคุณผู้หญิงเล่นอีวะเกมมิ่งจริงๆเราต้องตามนางไปนะเว้ยนางจะได้ไม่เห็นเรา ไปปะทางไหนนะเกอร์นำดิ
เฮ้ยกูจำไม่ได้
กูจำได้ไปทางนี้แหละมาตามมาน้อง
ลืมบอกไปว่าผีแม่งวิ่งโคตรเร็ว เอ๊ กูได้ยินเสียงมันแสดงว่ามันอาจจะเดินกลับมา ว้าย
เฮ้ย กลับมาก็เฮียละไม่เราต้องขึ้นลิฟต์ก่อนปะ อันนี้เราต้องขึ้นลิฟต์ก่อนเออลืมไปเลย
เอาง่ายๆถ้าสมมติว่ามึงได้ยินเสียงเปลี่ยนเอ้ยถ้ามึงได้ยินเสียงพิณอ่ะมึงจำไว้ก่อนเลยว่ามันอยู่ใกล้มึง
ก็นี่ไงมันอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
นั่นไงมันอยู่นั่นไง
โอ้
กูรอด
กูก็รอด
ไปซ้ายขวา นี่เจอลิฟต์ละ
ไม่ได้แดกกู ไม่ได้แดกอันนี้แผนที่คือเราต้องจำใช่ไหม ตรง
ใช่มันต้องจำแต่กูยังจำแบบได้
เลี้ยวไหนอะตรงเลี้ยว ซ้ายขึ้น ตรงซ้ายขึ้น
มันหมดแล้วจี
ขวาตรง ซ้าย ขึ้น เฮ้ย
มีผีเออ
ไปไหนแล้วอะลืมดิอย่าทิ้งกันดิ
มี
ไปรับมันไหมเกอร์
เฮ้ยกูโดน jump scare ผี gaming
เอา มันโดนจำแต่ทำไมพวกเราไม่โดนวะ
เฮ้ยกูโดน jump scare ทุกดอกทุกมุมเล่นกูทุกดอกเลย
ว้าว
ไปทางไหน
สวัสดีครับพี่ชายแล้วมันเดินมาทางนี้
กูก็ไปดิรอเหี้ยอะไรอะกูไปแล้วไปตรง แล้วเราตรงไปแล้วไปทางไหน
ตรง
ตรงยาวๆ
ยาวแล้วเนี่ย
สอง
โอ้ยเหี้ยชิบหายไวปวด
โอ้มันตามอาก้าโอ้โอ้ มันตามก
ไอ้เหี้ย
ู
ผีทีโพใส่กู
มันตามกู
ผีทีโพใส่
ลาก่อนเพื่อนกูโดนผีจ้องเล่นแล้ว เฮ้ย กูรอด กูรอดแต่กูอยู่ไหนไม่รู้
เราตรงทางเดิม มึงวิ่งมายังไงจนถึงมาจุดเริ่มต้น
โอ้ กูเจอผีใต้กำแพงได้ด้วย น่ากลัวสุดๆไปเลย
อากาไม่เป็นไรหรอกอันนี้คือทางที่เรามาเว้ย
ไอ้เหี้ยทางตันชิบหายแล้วแล้วข้างหน้ากู
เว้ยอากามันมา
มันไม่ได้มา มันหนี มันไปทางนู้น
มันไม่ได้มา มันมาหากูเนี่ย มัน มาหากู
กลางไปเลยเว้ยแต่ตรงกลางมันจะเร็วกว่า
แล้วพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย แล้วกูอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย กูโอ้เชิต
เอ้ย มันไปซ้ายว่ะเมื่อกี้
มันไปขวา
มันเดินไปซ้ายเมื่อกี้
เอ้า
เออ
เฮ้ย กูเจอ
รอก่อนรอ ก่อน
Oh my god
เออเอา
กูเจอ
เอาผ่านแล้วเหรอ
Oh my god กูวิ่งมาเจอลิฟต์
มันวิ่งมายังไงให้มันผ่านเนี่ย
กู ไม่รู้อ่ะอยู่ๆก็เดินมา
มันวิ่งยังไงให้ผ่านเนี่ย
เมื่อกี้
ทรงนี้วิ่ง
อะกูเจอ
จบแล้ว
อ้าว
ไม่ได้ถามอะไรจบเกมแล้ว
ถามจริง ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน กูจะรู้ไหมอ่ะ
ใช่อันนี้คือจบเกมแล้วอันนี้คือจบเกมแล้ว
ประตูเหล่านี้มันรู้สึกเหมือนฉันต้องเปิดมัน End of chapter เย
End for chapter one
้
คือเรา เหรอ
ใช่นี่คือจบ chapter หนึ่งแล้ว
เอาล่ะทุกคนใน <laughs> ที่สุดเราก็จบกันแล้วนะทุกคน Oh my god Oh my god Oh my god
ดูทุกคนลองมือลองมองพื้นสิมีพิธีอะไรขึ้นมาเต็มเลย
My god มันถามว่าเราจะออกจากเกม หรือว่าเราจะไป chapter 2
ไม่ไม่ไม่ไอฝั่งซ้ายไอฝั่งซ้ายก็คือจะกลับล็อบบี้กับฝั่งขวาก็คือกลับไปเล่น chapter สอง
ไม่เล่นละ chapter 2ล้อเล่น
chapter สองกูเล่นมันหัวถูก
แต่ว่าก็โซนนี้นะทุกคนขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ใน chapter 2 เย้